ช่ำๆ
มันเป็นของผลไม้ป่ามันจะออก แต่แต่เก่าอยู่ลูกเอ้ยโทรศัพท์
สวัสดีครับพี่น้องป้าปายสู่ขู่สุขคนตอนนี้เขาอยู่ที่สังขะนะครับผมทางจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ตลาด สวนสน สองต้น อ่าสวนสงสองใบมันสี่สองใบตั้งได้มาหลายต้นเถอะว่า เป็นอาหารป่าแบบตามฤดูกาลนะครับผมฤดูกาลนี้ก็สิมีแบบเห็ดหลายๆชนิดพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าสิมีเห็ดหยังแน่ นี่เดี๋ยวเขาเจ้าก็เก็บอยู่ข้างหลังนี่แหละแม่นบ่ อุ้ยเป็นตาเขาไปเก็บใช่ป่ะ ทำท่าเอาไปปลูกไว้บ่ได้บ่ นี่ร้านแรก เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยล่างให้เรียบร้อยพร้อมแกงมีผักติ้วให้พร้อม จานหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทขึ้นข่อยบ่ตัว อร่อยเดียววะนี่ ร้อยกับห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะเห็ดเพิงข่อยผู้ขาสิมาซื้อเห็ดเพิงอยู่นี่ เห็ดเพิงนะครับ เนี่ย หอยอยู่นี่ก็บ่แม่นเห็ดเพาะเด้อพี่น้องไข่เห็ดละโงก เขตเทศบาล อันนี้ก็คอนแลที่สังเกตว่าบักแนวหวานบ่หวานมันสิมีแบบตามันสิตีแล้วก็หน่วยมันสิซ้ำๆถ้าบักแนวส้มมันสิสีแบบอ่อนๆกว่านี้ น้อยๆกว่านี้อุ๊ยข่อยคือหูแท้วะ ซิมเบิง นั่น หวานอีหลี
แม่ค้าบ่ได้ตัวค่ะ
โอ้ แนว ยังมันบ่ทันลาบ่มันยังมีอยู่เนาะ ดอกกระเจียวขาว อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็แซ่บคือกัน อร่อยอยู่ อันนี้ไม่ใช่บักยางนะครับบักกระท่อน แล้วก็บักผักสาบ
ผักสาบอีนูนจ้า
ผักสาบอีนุน เคยกินไหม
กินดิบได้นะพี่
ผักสาบ โอ้โห มีแจ่วบองด้วยเหรอ
หมูมะเขือเหรอ หวานเหรอหวานปีเลยเหรอ
มีฝาดมีหวาน
ทำไมหน้าเขาไม่หวานเลยล่ะ
ทางด้านนี้ก็เป็นบักข้อครับ เนี่ย บักข้อพร้อมแจ่ว สี่สิบบาท อันนี้เห็ดขมต้มเรียบร้อย ถ้าทางนี้ปื๊ด ย่างเลยแม่ย่างเลย อันนี้ก็เป็นเห็ดละโงกป่า สุดยอดเป็นไข่ตะเอะตะเอะอุ้ย น่าสะอ่อนครับ อืมดูดิ กำลังเป็นไข่พอดีเลย งามแห้ง ก็มีบักบัวผักอีตูเรียบร้อย อู้อยู่นี่เขาเจ้าคือดีแท้วะล่างเฮ็ดให้พร้อมไหม โอ้ล่างงามๆคอลอนแคนเลนเลย ดูดิ เห็ดละโงกเลี้ยงกันเลี้ยงสวยมาก นี่ข้างหลังกำลังสั่งเห็นบ่ จักบาทอะแม่
สองร้อยค่ะ
อ๋อสองร้อยครึ่งกิโลสองร้อย อันนี้ก็เป็น โอ้สิทันมาเนาะจองไว้ก่อนเด้อนี่ แม่เอาไว้ก่อนเนี่ย อันนี้อันนี้ก็เห็ดเผิ่งคือกันบ่นี่นี่ อันนี้เห็ดเผิ่งเข่าบ่
หวายค่ะ
หวาย
อร่อยหวาน
เอาไว้ก่อนเด้อ อันนี้คือเห็ดเผิ่งหวาย หาอยากได้มีต้นสังขาเด้เนาะ อันนี้เห็ดเผิ่งนุ่งยุ่งบ่นี่ หูบ่ได้ข่อยนี่เห็ดอันนี้เห็ดกอเห็ดแดงนะครับอันนี้นี่ ถุงละสองร้อย มีอันงามๆ
ขอร้อยหนึ่งจ้า
อันนี้ก็คือกันเนาะ
ก็มีนะเทเลย
แม่เอาไว้ให้นะ เอื่อยจักเอื่อยจักแม่
เขาไม่เชื่อใจอย่างอื่นไง เนี่ยนี่ปลาน ร้อยหนึ่ง
อู้ยบางเนี่ยงามคักสู นี่แหละเนี่ยมันแสบนะ
จ้าแนวแสบจ้า
พอละ พอละ <laughs> นี่ นี่เขาเจ้าล่างให้เรียบร้อยเด้พี่น้อง อันนี้เฮ็ดหยังนี่
อันนั้นหิน
อ๋อ
คืออะไร
นี่ก็บักยางเหลือซ้ำนี่แหละ
จ้าเพราะว่ามันหลงแล้ว
อ๋อมันจะวายแล้วเนาะ
มันจะวายแล้วจ้ะ
แต่เก่าเขาเจ้าสิมัดเป็นพ่วงเป็นพ่วงตัว
แมนมันหมดละค่ะ
อ๋อ
มีเจ้าเดียวที่ใด
นี่เจ้าเดียวหาได้ ตลาดกระขางคุณท่าให้บ่ ต้นสนตลาดสวนสนสองใบสามใบ อันนี้ก็จะมีบักหมาก บักว่าบ่แม่ ลูกว่า <laughs> ลูกว่าแม่ไม่ว่าหน่วยใหญ่อุบาท หน่อไม้กับมี่ เคยกินไหม มันบ่เบื่อดอกนะ
ไม่ซิมได้อยู่
ซิมได้อยู่เตี่ย
เพิ่นให้ซิมอยู่
นี่เฮ็ดเฮ็ดเพิงอันนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดไปใส่มาใส่ซื้อกินโลดแซ่บ แซ่บกว่าแนวอื่นก็อันนี้แหละ เฮ็ดเพาะก็บ่แซ่บทั่วค่อยว่าโลด เพราะว่ามันหายากนี่ ต้องลองแรง เห็ดเพาะก็คือแบบว่า ล้างเรียบร้อยแล้ว อีฟุกก็มีคือเก่าพี่น้องอีฟุก ยูพา นี่หอยบักหอยนะ หอยโข่ง อันนี้คือหอยโข่ง
ย่างล่างนี่
ของแท้
จ้านั่งหาที่บาทจ้า
มาไฟ
นี่อันนี้สวยมากเลย
ไฟนี่อ่ะบอกเฮ้ย
พ่อนี่เห็ดเพาะหนังบ่
เพาะฝ้ายครับ
เพาะฝ้าย
เพาะหนังเนี่ยมีอยู่เม็ดหนึ่งสองเม็ด
อ๋อ
ดำดำ
ครับ อีลอกอีลาย อ๋ออันนี้แกะให้แล้วเรียบร้อย
แกะแกะปอกปอกเปลือกให้แล้ว
ไปแกงใส่อย่างเดียว
เออแอลนี่ต่างจะบอก
บักมากนี่แซ่บบ่แม่
แซ่บจ้า
เอามันกินได้อยู่ติ
กินได้อยู่จ้า
เห็ดละโงกเหลือง อุ้ยเหลืองเป็นตะสะอ่อนครับ อันนี้ก็ให้ละโงกคือกันบ่นี่
นั่นมังคุดปลาจ้ะ
ฮะ
บ่แม่น
มังคุดปลา
เอาใครคือว่าบักหมากฉัน
บ่มังคุดปลา
มังคุดปลา
มังคุดปลาบ้านเขาก็เรียกบักกวกนะ
บักกวก
ภาษาลาวเขาเรียกบักกวก
ภาษาเขมรกับแพรปรุก
หึ
ภาษา
เมนนี่ปลุกเอาโหลดวัน
ปรุก ปรุกซิมได้บ่
กินได้ แต่มันอันนี้ แล้วก็มีดปลามันแข็ง
แกนแกง
มันแข็งบ่ครับ
จ้ามันแข็ง
มังคุดป่าหรือว่าปรุดบ่
ปรุก
ปรุก นี่ เดี๋ยวแม่แล้ว ตอนแรกนึกนึกว่าบักหมากสุก
บ่บ่แม่นหมาก
โอ้ยเนาะ
คือมังคุดล่ะแต่ว่ามันสิบ่หวาน
มันสิบ่หวานคือมังคุดดอกละมันสิออกเปรี้ยว
อ๋อนี่เหรอ
จ้ามันสิออกเปรี้ยวๆเอาหน่วยไม้ก็ได้ เอามาตั้งไว้
แบบวันนั้นที่เรามา
มันหมดแล้วจ้ามัน
บักย่างมันหมดแล้วหน้ามัน
หมดรุ่นแล้ว
บ่เบิดแต่มันเหลือแต่ต้นสูง
อืม
เปรี้ยวแห้งบ่
นี่ มังคุดป่า ช่ำๆ
มันเป็นของผลไม้ป่ามันจะออก
หวานบ่
โอ้หวานหวาน
เออ
หวานตาล
เบิ่งหวานที่เบิ่งขาหวานเบิ่งกัน
หวานตาลแล้ว
หวาน
บางต้นก็หวาน
อ่ายังไง อันนี้เฮ็ดนาแลครับเฮ็ดนาแลเฮ็ดนางัว
จ้าเห็นนั่นเลยจ้า คนละยี่สิบสามขวดห้าสิบจ้า
สมดีบ่เอาไปแกงใส่นอก
สมแล้วจ้า หน่อไม้ <laughs> เอาแกงใส่หน่อไม้
แกงอันใส่ไก่
ทงเท่าไหร่นี่
อุบัติอิพุโร เรื่องนกยูงนะครับหามาจากป่าสดๆเลย
มันบ่แย่บ่ได้ดอกแม่เอ้ยแหหายาก
ฮะ โลทงห้าร้อยแล้ว
มันจักไม่ได้
เห็ดผึ้งขาวเห็ดผึ้ง แม่ เออ ข้าแต่ได้อะไรบ่
เยอะๆอันนี้มุ้ยจ่อ
โอ้แม่จะงอว่ามาทองลาแม่
เห็ดทาน เห็ดทาน
อันนี้ล้างแหล่ค่ะ นี่นะมาอันน้ามีให้ยานะ
อืมอันนี้เห็ดหน้าแร่
นาแล่จ้ะ
นาเล่ นาเล่ก็ว่า
บางเอิ้นก็เห็ดนาแร่บางเอิ้นก็เห็ด
เฮ็ดนาแล
บ้านนี้
ไทย
เห็ด
อื่นเฮ็ด
มาอันนี้เฮ็ดนาแล
กอ บ้านเอิ้น
เฮ็ดล้างแหล่ว่าได้แต่
เห็ดหลังแด
ว่าได้เอิ้นนาเอิ้นล้าง
อืม
เฮ็ดสาวแหล่
เห็ดหลังแหล่เห็ดสาวแหล่
ฝุ่นอยู่ในกระทุ่มข้างล่างเดี๋ยวนี้อยู่บนอะไรมาใหม่
อุ้ยอยากไปเก็บไหมแม่พาไปเนี่ย
ไปบ่ ไปบ่สิพาไป
มาแต่สองทุ่ม
ตอนกลางคืนไหน
เขาเลิกบ่ ฮะ
ไปกลางคืนไหนเขาไม่ได้เก็บตอนกลางเว้นไหน
เอาบ่
ครับ
ไปไต่เอาสักตีสองผุนบ่พ่อ
ไปไต่เอาตั้งแต่สองทุ่ม
กินข้าวแรงเลยก็ไปเลยเหรอนอนอีกคืนไหมล่ะ
อันนี้เฮ็ดยังนี่
เจริญบอกว่าจ้ะลูกว่า
บางคนก็เอาเปลไปนอนไปปลูก ไปปลูกนอน
เออว่านอนอีกคืนไหม
อันนี้เหรอ
ถ่ายชิมอยู่ถ่ายชิมอยู่
ชิมโลดบ่ได้ว่า
บอกว่าหวานหวานพี่จริงจริงๆ เอออย่าไปเก็บไว้พ่อพับไปเลย
สองทุ่มก็มาหาแล้วว่ะ
เออว่าต้องเมื่อละกรุงเทพนี่
เอาเปลมาน้ำปลูกนอนกลางทุ่งโลด
แมนบอ ปลาสมปลาแซว
หัวไปหาเห็ดเนาะ นอนน้ำปลูกเปนอนในป่าเลย
เอ้ยดอกกระจอกกระเจียว ดอกกระเจียวเออ
นั่นกะซีมันซ้ำ
อันนี้เห็ดไข่นะครับไม่แม่นเห็ดไข่และเห็ดไข่
ใครไม่ใช่เห็นเรา
เห็ดใครไม่ใช่เห็ดเรา นี่ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็สิมีเห็ดอ่า ละโงกแดงละโงกขาว มั่นสามสี เผือกกามี่ บักเงี้ยวกามี่ เบิดแล้ว ร้านนี้ก็มีกระชาย นี่เห็ดอยู่จานเดียวแดงจึ้งครึ่งอยู่นี่ อันนี้จะเป็นเห็ดเห็ดน้ำหมากเห็ดแดงเห็ดกอเห็ด เห็ดซูแนลอยู่ในจานเดียว พูดบ้านนี้เห็ดหน่อไม้คือหลายเถอะบ้านี่ หน่อไม้สวยมากเลยนะพี่เอาอีกไหม โลละยี่สิบห้าเอง สวยกว่านั้นอีก เฮ้ยพูดใส่กล้องด้วยนะ <laughs> เออสวยทุกที่แหละครับท่านผู้ชมอุ๊ยหน่อไม้อยู่นี่งามแห้ง อ่อนด้วย แม่เอาหมดนี้ได้ไหม นี่ ร้านสุดท้ายท้ายสุด ดอกกระเจียวลืมทุง งาม มากๆนี่ก็แซ่บพี่น้องเอาไปกินกับเกลือ บักข้อ นะจ๊ะ เผือกเผือกเผือก ลูกพี่เอาถุงหนึ่ง เผือกต้ม ไข่เข่า
ไข่เขา
ไข่หั่งๆก็ว่าไป
ต้มยัดใส่ต้มยัดอัว
มันย่างหนาวๆแบบนี้ต้องกินมันย่างพี่น้อง <laughs> อันนี้อันนี้เอื้องบ่นี่
ครับกบยัดไส้ครับแกะบอก
อ๋อกบนัดไส้ ไส้อั่วกบก็ว่าไป มั่นนะครับเด้อ ไข
เหมาไป่เลย สี่ใบ
มัน
ไข่สี่ใบ
อ่ะคนอันนี้เห็ดถ่านบ่ได้เห็นโดนแล้วเด้อเห็ดถ่านนี่เด้อ นี่
ดอกใหญ่ๆสวยๆเหมือนคนขาย
ดอกใหญ่ๆ คือเอาไปนึ่งแล้วก็จิ้มซีฟู้ดนี่แซ่บแห้งเห็ดถ่านเด้อพี่น้องเด้อ เออหวานแซ่ซับบาทหรือว่าสี่สิบบาทนั่นเองนะจ๊ะ นี่เราพี่น้องครับผู้ใดอยากกินเห็ดสดๆแบบนี้เนาะมาได้อยู่ไสเกาะ
อ่าปลาสนสองใบค่ะ
ปลาสนสองใบนะครับสังขบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องครับผมมีแบบผลไม้ตามฤดูก็มีแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะเฉยๆค่ะ
เออ สังขะบ่
จ้า
สังขบุรีอยู่ไสฮะ
สังขกาญจนบุรี
อ๋อ คอยจื้อผิดตัวนี้อันนี้สังขะสุรินทร์พี่น้องมาโลดนี่ข้างทางนี่ มีแบบ
มาได้นะคะ
แบบหน้าบอกยางก็มีบอกยางแต่ส่วนส่วนมากหน้าเห็ดเนาะตอนนี้เนาะ
จ้ะตอนนี้หน้าเห็ดค่ะ
นี่เห็นบ่นี่ เบิร์ดนี่เท่าใดนี่
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบไพ่เซ่มาโหลดบ่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะซัมนี่เดี๋ยวพากันไปกินแกงเห็ดก่อน วันนี้ได้อะไรไปกินครับ
ได้เห็ดละโงกจ้ะ
เห็ดละโงกละงาก
โอ้
ปืดเบิ่งในพวก
ยละงากแม่ก็เป็นห่วงชีวิตอยู่
เอาย่านเจ้าของไปแน่อื่นเตี๋ย
จ้า
โอ้ยคือว่าไปเก็บกินเองโหลด
เก็บอยู่อันนี้ก็มาเอาของพี่น้องไปซอยเพิ่นขาย
อ๋อเอาไปขายน้ำไปเอามากินน้ำ
จ้า จ้า
เบิ่งพี่น้องเลยทั้งกระตาทั้งหยัง พูดอ่ะ เต็มรถอยู่เห็ดนี่แต่มันเศรษฐกิจดีอุบาท
มาแน่มาแน่อาแดง
เอามาเอามา
ยายทายของเกฟังเวียให้ตะกจ้ามันยังจะเก่าอยู่ลูกเอ้ยโทรศัพท์
เอออยากจะรับหมวกกันน็อกด้วยอยู่นี่โอ้ย
ไอ้โสดเหรอ เอ้า
เออ
โดนปรับสองพันไง
เออไปขายมันมานเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ล่ะพี่น้องว้ายนี่คอยก็ได้คือกันบักหลายหนึ่ง
ไปส่งรถ